ตอนนี้กำลังจะเดินทาง เอ่อกลับนะคะ หลังจากที่ไป เอ่อหาครูบามาแล้วนะคะ เพราะว่าครูบาก็เพิ่นก็โทรย้ำนะคะ ว่าจะได้ก็อยากให้ เอฟ ซี นะคะได้ เอ่อ ฟังความฝันของครูบานะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังก็จะเอาลงคลิปนะคะ สำหรับผู้ใดที่พลาดในคลิปนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะเล่าสู่ฟังเนาะ ว่าตัวเลขของครูบานะคะ ว่าได้ตัวใดนะคะ สำหรับความฝันเพิ่นฝันเทื่อแรกนะคะ ว่าเอ่อผีผัวเมียนะคะ เพิ่นเอาเลขมาให้เพิ่นบอกเลขว่าให้ครูบาไปเบิง เพิ่นจุดธูปได้นะคะท่านผู้ชม แปดสี่แปดพี่น้องนะคะ แล้วก็ครูบามาฝันอีก นะคะ รอบที่สองก็คือฝันว่า เอ่อ แม่หยังเกาะ
ยายสาย
แม่สายนะคะ เพิ่นมาทรายเข่า ก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นเอาเขาไปสองห่อครูบาก็เลยตีเป็นเก้าสองสองเก้านะคะ บัดนี้นั่น งวดที่ผ่านมา บุญธรรมเพิ่นบอกว่าอยู่วัดถ้ำผีหลอกพี่น้อง เพิ่นไปขอกับญาสง่า ตัวเลขของญาสง่านี่
องค์หญิงย่านาคี
โอ้ยพ่อแม่ <laughs> เว้าผิดพี่น้องขอโทษหลายๆของของผู้ใดก็บุญธรรม
องค์หญิงย่านาคี
ซึ่งบุญธรรมเคยขึ้นมาขอประจำแต่ว่าเจ๊ตังนี่บ่ค่อยได้ขึ้นมาขอดอกพี่น้องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสมา มาไหว้ย่านะคะ มื้อนี้บุญธรรมจุดธูปได้ตัวใดค่ะ
สี่แปดครับ
สี่แปดตรงกันกับ
ความฝันของครูบาพอดี
ความฝันของครูบาพอดีเนาะนะคะ ครูบาเพิ่นฝันนี่ก็ได้
แปดสี่แปด
แปดสี่แปดบัดนี้เลขธูปของบุญธรรมเอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ย
ครูบาเพิ่นเน้นเป็นสี่แปดแต่ว่าเลขสี่มันบ่ชัดเจนนะครับงาเขียนให้บ่ชัดนะครับแต่ว่าชัดตัวเดียวคือเลขแปดชัดๆนะครับอาจจะเป็นสามสี่แปดใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เจ๊ตังก็ได้จุดธูปขอย่าอยู่เด้เจ๊ตังเพราะว่าบ่ได้ขอเพิ่นโดนก็เลยจุดธูปขอเพิ่นนะคะ พี่น้อง เจ๊ตังจุดธูปได้นะเจ๊ตังเห็นในธูปพี่น้องเห็นเป็นเอ่อ ห้าแปดสาม เจ้าเห็นเลขธูปเจ๊ตังเห็นเป็นตัวใด
แปดสามสิชัดเจน
เลขหาเจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่ล่างๆเหมือนบ่ชัดเหมือน
อ๋ออ่ะ ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชม ก็ให้ลองพิจารณาดูนะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับของเอ่อองค์หญิงย่านาคีงวดที่ผ่านมานี่ มันเข้าห้าสี่สี่ห้าเนาะจะเข้าห้าสี่สี่ห้า สำหรับตัวเลขขององค์หญิงย่านี่ เจ๊ตังได้จะตรงกับทะเบียนรถเจ๊ตังนะ มันแปดห้านะคะ มันแปดห้าอันนี้มันห้าแปดสามห้าแปดสามฟังเฮ้อเฮ้อนี่ยังละบ้านี่ เสียงอะไร
เอาไหม
ง่าไม่ร้องเกีย ห้าแปดสามพี่น้อง อ่ะฝาก เอฟ ซี ไว้พี่น้อง ห้าแปดสามสามแปดห้า โอ้ยงาไหมพี่น้อง โอ้ งาไหม ไม่ได้แล้วมาเอาทางพี่ โอ้ ห้าแปดสามสามแปดห้า สำหรับตัวเลขนะคะ อ้าว สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ย้ำเด้อพี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะคะให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ